อัปเดตฝนฟ้าภาคอีสานมื้อนี้วันที่ 2 มิถุนายน 2566 พร้อมกับเช็คเรดาร์ล่าสุดว่ามีฝนอยู่ไสแน่ ก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากพี่ๆน้องๆทุกท่านกดติดตามให้แหน่เด้อจ้า ไปรับชมรับฟังข่าวกันเลย สำหรับภาคอีสานมื้อนี้จะมีเมฆบางส่วน ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สิมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง เน้นในส่วนของจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม โคราช ชัยภูมิ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และก็อุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 24-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 36-39 องศาเซลเซียส เรดาร์ล่าสุดตรวจพ้อกลุ่มฝนธรรมดากำลังอ่อนถึงปานกลาง กลุ่มฝนลดลง ปกคลุมพื้นที่อำเภอบุงคา เซกา บึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานี อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร อำเภอนาทม จังหวัดนครพนมจ้า ถ้ามีเรดาร์ออกมาอีก แอดมินก็จะแจ้งให้ทราบ จั่งใดก็ฝากกดติดตามช่องพยากรณ์อากาศภาคอีสานแหน่เด้อจ้า จะได้บ่พลาดคลิปต่อๆไป คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ